เก็บไปฝากพี่หมื่น พี่หมื่นเก็บกินเองไม่ได้ เอาไว้ให้พี่หมื่นนะคะนี่เรากินแล้ว ป้าเพื่อนๆเอ้ย เที่ยงกว่าแล้วบ่ายสองแฟนยายจะไป เอ่อ ตัดไหม อันนี้บ่ายโมงกว่าแล้ว ไม่มีที่ปลูกดอกรักเร่เพื่อนๆพี่เมิน วันนี้จะไปตัดไหมนะคะบ่ายๆขุดปลูกดอกรักเร่แถวๆนี้แหละ <laughs> ดอกไอ้นั่นเต็มเลยได้นี่ดอกดารารัตน์ เดี๋ยวไปหาเชือกมาผูกดอกไอ้นี้ก่อน ดอกรักเร่นะคะไม่มีที่ปลูกจะมาขุดขุดพี่เมิน ขุดดอกไอ้นี่ใหญ่ออกหมดเลย ดูสินี่เต็มเลยนี่ โอ้ยเสียดาย จะไปถมไว้ตรงไหนอีกอะ <laughs> ไม่มีที่ขุดดอกรักเร่ ไม่มีที่ปลูกดอกรักเร่จ้านี่ยายผูกไว้ พี่เหมือนเหนื่อยแล้วนอน แอบแอบอยู่ใต้พุ่มไม้ นี่ ผูกไว้เดี๋ยวพี่เหมือนจะมาตัดตรงนี้ ให้สวยงาม วันนี้บายบายจะไป จะไป ตัดไหม สวยเนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้ย เหนื่อยเลยขุดดิน เหนื่อยเหนื่อยก็ เพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศไว้นะคะ น่าเสียดายดอกนี้มันร่วงไวโบตันนะ เพื่อนๆ สวยมาก แข็งแข็ง ฝนตกไม่พอเปียก เหลืออีกหลุมหนึ่ง ยัดยัดปลูกไว้แถวนี้แหละ อันนี้มันลำบากแต่ ขุดเข้าขุดออกนั่นแหละดอกรักเรนี่ เนาะ ถ้าเป็นอย่างนี้โอเคอยู่ไม่ต้องเอาขึ้นเอาลงเอาเข้าเอาออกนี่ <laughs> นะ ดอกคำมั่นสัญญาเอาเข้าออกอยู่แต่หัวมันเล็กๆก็โอเคอยู่ แต่อันนี้สิ หนักมากเลย เสียดายจริงๆถ้าซื้อมาปลูกยายไม่ซื้อหรอกข้างบ้านให้มายายก็เลย ขุดๆถมๆทิ้งไว้ เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวรดน้ำทีนี้ก็ ไปหาอะไรกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาใหม่ไปถอนหญ้า เย็นนี้ก็ต้อง ไปเดินออกกำลังกายอีก นี่นะคะถ้ามองจากหน้าบ้านมาก็จะประมาณนี้นะคะหน้าต่างหน้าบ้านยาย โอ้ยจะไปรดผักไม่ได้นี่สตรอเบอรี่ป่าเพื่อนๆโอ้ยเดี๋ยวไปล้างมือก่อนอือหือ หอมหอม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือยังไม่ได้ล้าง อืม สุกเต็มเลยสตรอเบอรี่ป่า อืม หอมหวานมากเลยเพื่อนๆไม่ค่อยหวานเท่าไหร่หรอกหอมแต่รสชาติหอมมากรสชาติก็เหมือนสตรอเบอรี่นั่นแหละ เก็บไปฝากพี่หมื่น พี่หมื่นเก็บกินเองไม่ได้ ยายถอนทิ้งตั้งเยอะ แต่ก่อนแถวนั้นเต็มเลยนะ มันขยายไปเองเรื่อยแหละ ยายเลยขุดออกที่ยายปลูกไอ้ดอกคำมันสัญญา ถ้าเอาไว้นะมันก็ลาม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 ไปถึงนู่นเนี่ยโอ้ยถ้าดินโล่งๆอย่างนี้มันไปขึ้นเองเนี่ยดูเนี่ยขนาดหญ้าเต็มเลยเขาก็ยัง ขึ้นนะ ไม่ได้รดน้ำรดน้ำอะไรเลยนะเนี่ยธรรมชาติเลยสตรอเบอรี่ป่า ลูกเขาก็ไม่ใหญ่ลูกเขาก็ประมาณนี้แหละ หอมหอม เอาไว้ให้พี่เหมือนนะคะนี่เรากินแล้วไป ไปหาอะไรกินข้าวกันเดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อน หมดไปแล้วครึ่งวันเวลา <laughs> มาเก็บผักเห็น หน่อไม้ฝรั่งยาวอีกแล้วไม่เยอะแต่ก็ยาวไวเพราะว่าแดดมันร้อน นี่ผัก ผักใหญ่เริ่มสวยแล้วนี่ ที่ปลูกก่อนเนาะปะขอตัดหน่อไม้ฝรั่งก่อน ตัดหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยว่าจะเอาอะไรเนาะเอาผักไปกินยังไม่รู้ว่าเมนูอะไรเลยวันนี้ ก็ได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆ ไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลย จะขุด ขุดเอาหอมญี่ปุ่นหน่อย โอ้ยไม่มีอะไรใส่ผักไม่ได้เอาอะไรมาเลยเพื่อนๆเลย ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเก็บ หน่อไม้ฝรั่งเลยได้นี่ ถอนเรดิชจ้า เมล็ดมาจากเมืองไทยนะคะอันนี้เมล็ดมาจากเมืองไทย เมล็ดเมืองนอกสีจะแดงๆอันนี้สีออกม่วงๆอันนี้เมล็ดยายของยายเองนะคะ เอาไว้ให้เขา เอาไว้ให้เขาออกดอก นี่ก็ผักขมทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ลวกจิ้มน้ำพริก เดี๋ยววันไหนจะพามาเก็บ โอ้โห จุ่มกระนุยไม่อะไงท้า ผักทั้งนั้นเลยนี่โอ้ยผักทั้งนั้นเลยนะเนี่ย กินได้หมดเลยนะ อันนี้ก็กินได้ผักขม อันนี้ก็สวิตชาร์ดอันนี้ก็ผักลืมผัว อันนี้ก็กินได้ที่เห็นเนี่ยนะกินได้หมดเลย <laughs> นี่นี่นี่อันนี้ผักอันนี้ของเยอรมันนี่ เรดิชใบเล็กๆ อือหือ ไปถอนเยอะก็กินไม่หมด กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถอนยานะคะ นี่ผักชี เดี๋ยวจะปลูกผักชีเพิ่มอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวปลูกทีละนิดเดียวนี่แค่เนี้ย เนาะกินอันนี้หมดก็อันใหม่อันใหม่ยังไม่ได้ปลูกเลยเนี่ย เดี๋ยวไป หาพื้นที่ปลูกอันใหม่ก่อน นี่นะคะ ใครสนใจเมล็ดพันธุ์สั่งในตะกร้าได้นะคะเพื่อนๆนี่ มีหลายสีนะคะหลายๆสีรวมกันนี่ สั่งในตะกร้าได้นะคะ ป้าเพื่อนๆเอ้ย เที่ยงกว่าแล้วบ่ายสองแฟนยายจะไป เอ่อ ตัดไหม อันนี้บ่ายโมงกว่าแล้ว เราไปกินข้าวเสร็จแล้วค่อยกลับมาใหม่ ตอนเย็นก็ต้องออกไปเดินเล่นอีกยาย